สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่อีกรอบหนึ่ง กลับมาเจอกันเหมือนเคยครับ วันนี้วันที่สองเดือนหก สองมิถุนายนนะครับ ตอนนี้เวลาแปดโมงสิบห้านาที เรามาดู Time Frame สามสิบนาทีกันก่อน เอาอันนี้ออกไป สิ่งที่เห็น ตอนนี้ชัดเจนเลยคือหนึ่งมันเทรดอยู่ใน balance นะครับ balancing อยู่ ตอนนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ อี เอส นะครับ นี่คือ new high new high หมายถึงว่าตั้งแต่เปิด อี เอส มาเลยนี่ จุดนี้คือ new high เพราะฉะนั้น การที่ราคาจะ break new high ขึ้นไปได้ Market อื่นไม่ว่าจะเป็น NASDAQ Dow Jones Russell สองพัน ต้องเบรกด้วยนะครับ มันถึงจะไปด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ทั้ง Dow Jones ทั้ง NASDAQ ติด เอ่อ ติด resistance อยู่ ติดแนวต้านอยู่นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เท่าที่ดูยังไงมันก็ bullish อยู่แล้วล่ะ ขาขึ้นแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่ อี เอส มันยังไม่ไป มันยังไม่เบรก เพราะว่า NASDAQ กับ Dow Jones ยังไม่ขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นเราก็แปลได้ว่า โอเค มันจะเทรดอยู่ใน balance นี้ครับ ไปก่อน แต่ bias ของเราก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า โอเค สถานการณ์ตอนนี้มันเป็น bullish bigger bigger picture นะครับ big picture มันคือ bullish ถูกไหม intermediate ระยะกลางเนี่ย ตอนนี้มันคือ balancing อยู่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ set up เป็น bullish เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดตอนนี้นะครับ ทีนี้มาดู <coughs> เลเวลกันนิดนึง จะเห็นว่า วันที่ สามสิบเอ็ด ราคาลงมา test วี พี โอ ซี ตรงนี้นะครับ เนี่ยลงมา test วี พี โอ ซี สองวันติดเลย โซนนี้แล้วกลับขึ้นไป กลับลงมา test อีกทีหนึ่งตรงนี้ แล้วหลุด วี พี โอ ซี ลงมา ติดที่ไหนครับ ติดที่ High Volume Node ตรงนี้ นี่ติดตรงนี้ครับ ติดที่ High Volume Node ตรงนี้ เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้ากลับไปดูจะเห็นว่าเรามี High Volume Node อยู่สองที่ ที่ใหม่สุดนะครับ คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย สักหน่อยหนึ่ง ประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอยู่สองที่ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้หน่อยหนึ่งโอเค ไปจนสุด yesterday low ทีนี้ด้านบน ตึ๊ดๆ เมื่อวานนี้ ถ้าราคาขึ้นติดตรงนี้หน่อยหนึ่ง แน่ๆ ถ้าขึ้นไปอีก ติดที่ไหน ตึ๊ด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 โอเค ถ้าขึ้นไปอีก น่าจะติดตรงนี้ครับ นี่แหละ โอเค เราก็จะได้โซนมาละ นี่นะครับ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต้องรอดูตอนถึงเวลาครับว่าจะเป็นเช่นไร วันนี้ก็ จะไม่ไปยุ่งอะไรกับ crude oil นะครับ เพราะว่าวันนี้ มี Economic Report นะครับ in Crude Oil Inventory ของสหรัฐ เขาเลื่อนมาประกาศวันพฤหัสตอน สิบ โมงนะครับ เนื่องจากว่าวันจันทร์เป็นวันหยุด Memorial Day นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค ตลาดเปิดแล้วนะครับ อาร์ ที เอช อี เอส ดูว่าจะลงไปไหม ผมเล็งๆแต่แถวนี้อยู่นะครับ เลเวลเนี้ย ถ้าลงมาถึง เกือบสุดขอบเลยอะ เพราะว่า risk reward ratio มันจะได้ครับ เวลาเขาขึ้นมาข้างบน คือส่วนตัวผมจะไม่ค่อยอยากเทรดลงเท่าไหร่นะครับ วันสองวันนี้เพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่า bigger big picture มันคือ bullish เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงคิดคิดว่ามันจะลงมาตรงขอบนี้ก็จริงเพียงแต่ว่า ก็จะไม่เทรดลงนะครับ เพราะไม่อยากเสี่ยง แต่ถ้าเทรด setup มัน เป็นเทรดขึ้นโอเคงั้นค่อยว่ากันได้ เพราะว่าเราอยู่ใน Big Balancing ประมาณหนึ่ง นี่นะครับอย่างที่บอก ถ้าถ้าราคาลงมาตอนอยู่ใน balance ทำไงคือ ทำไงครับ เราก็เทรดขึ้นไง เทรดจากตรงนี้ แล้วก็เล็งว่ามันจะขึ้นไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะ safe กว่า โอเค ลงมาแล้ว ดูซิจะว่ายังไง <coughs> ถ้าเป็นวิธีอื่นเนี่ย เห็นแท่งแบบนี้ลงมานี่คือหนีแล้วใช่ไหมครับ <laughs> แต่บังเอิญว่าวิธีเทรดของผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ขอบพอดีเลยเห็นไหมครับ เข้าแล้วนะ กึ๊บ โอเค ผมไม่ได้เปิดเสียง ห้าสิบเอ็ดสองห้า คือ target แรก ไม่รู้แหละ work ไม่ work ไม่รู้ ลั่นไกลไปแล้ว ลั่นไกลไปแล้ว low ของวันที่ สามสิบเอ็ด อยู่นี่ เราอาจจะเทรด back กลับไปที่ วี พี โอ ซี นี่ครับ mini rotation point ตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตอนที่มันเบรกลงมา เพราะฉะนั้น target แรกผมอาจจะขยับขึ้นไปได้อีกนิดนึง เนื่องจาก วี แวป กับ mid point ยี่สิบสี่ mid point อยู่นี่นะครับ วี แวป อยู่นี่ ยี่สิบสี่ วี แวป อยู่นี่ ลองดูครับ ตอนนี้ tight stop ก่อนแล้วกัน เสี่ยงแค่เท่าไหร่ เก้าแปดเจ็ดสองห้า แปดหกห้าศูนย์ ไม่ถึง point ครับ สาม tick เพราะคาดการณ์ว่าถ้ามันหลุดลงมาอาจจะลงมาถึงนี่เลยครับ แล้วค่อยขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ดูต่อไป เป็นไงเอ่ย ผม stop break even แล้วนะครับ ไม่ถึง target แรกก็จริงครับ เกิดเดินไปไหนตอนไหนเข้าห้องน้ำเหตุการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ตลาด future fill ไหม Come on อึ๊บ อึ๊บ วีวับ วีวับ โอ้โห แตะแล้วแต่ไม่ fill นะครับ <coughs>
Target filled.
โอเค กลับมาพอดีครับ จะเห็นว่ากลับลงมารับ buyer นะครับ ที่ตกรถคราวที่แล้ว ตรง low volume node ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นไป target แรกเรา fill ไปแล้ว ต้องรอดูครับว่า ตอนนี้กี่โมง เก้าโมงสิบหก Crude Oil Inventory ออก สิบโมง อีกเกือบชั่วโมงครับ อาจจะ move เบาๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวตามดูครับ ตอนนี้เห็นได้อย่างหนึ่งนะครับว่าทุกๆครั้งที่ seller พยายามจะ sell ลงมาเนี่ยมันติดที่เลเวลนี้ครับ ติดที่ตรงนี้ สองรอบแล้วสองรอบสามรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น หยับ stop loss เดียว ตอนนี้เราได้ structure ชัดๆมาแล้วหนึ่งอันนะครับตัวคือตรงนี้ ยังไงก็ตามถ้า buyer ต้องการที่จะ control ตลาดนี้อยู่ เวลาราคาลงมาตรง structure นี้นะครับ เขาไม่ควรจะปล่อยให้หลุดลงไปข้างล่างครับ เราต้องยันเอาไว้ <coughs> ให้ได้นะครับ จากนั้นถ้าจะขึ้นไปเดี๋ยวจะต้องติดแน่ๆคือตรงนี้ครับ structure high มี high volume node ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ราคาขึ้นมาติดตรงนี้อยู่นะครับ มาดูกันครับ อีก สิบ วินาที Crude Oil Inventory จะประกาศนะครับ ดูซิว่ามันจะมีผลกับ อี เอส ของเราไหม นั่นนั่นกระเด้งแล้วครับ ตรงเวลาจริงๆ ติด mid point ครับ อ่า ทะลุแล้ว ตึง Come on. ติดตรงนี้อยู่ครับ ถ้าเอา stop ไว้ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ น่าจะ stop ไปแล้ว สาเหตุที่ผมต้องเลื่อน stop ลงมาเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ คือสิ่งหนึ่งนะครับ การเทรดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น day trade swing trade position trade สิ่งที่ต้องรู้ไว้อย่างหนึ่งคือราคา เวลามันเคลื่อนที่เนี่ย มันมี channel ของมันนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงว่าจะให้ใช้อะไร Bollinger Band Channel อะไรพวกนั้นนะครับ แต่เราต้อง train สายตา train สายตาของเราเองเนี่ยให้มองเห็น Channel ครับ ไม่ใช่ว่าพอใช้ Trend Channel แบบนี้ แล้วจะจบนะครับ ไม่ใช่ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมถึงได้สร้างเส้นนี้ขึ้นมา เพราะว่าอะไรครับ ผมเห็นแล้ว <coughs> ผมเห็น Channel ของวันนี้ หลังจากที่ลากอันนี้นะครับ Trend Channel นี้เสร็จแล้วปุ๊บ ผมเห็นว่าราคาเนี่ย มันขึ้นลง มันกลับตัวตาม Trend Channel เห็นไหมครับ มันขนานกัน แทบจะขนานกัน ผมก็จะเอามารับไว้ตามสวิงต่างๆ ดูไหมครับ มันจะโดน เหมือนกันครับ ถ้ามันหลุด Trend Channel ลงมา ก็จะโดน stop ครับ นั่นเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้มีปัญหาซึ่งจริงๆ Trend Channel อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ครับ เราต้อง train สายตาของเราให้เห็นกันว่ามันมี Channel บางบาง Channel อยู่ ที่ราคามัน มันเคารพ Channel นี้นะครับ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร อย่างนั้นเนี้ย จะเห็นว่าพอเรายิงขึ้นไปปุ๊บ ราคามันมาหยุดตรงเนี้ย พอดีทุกครั้งนะครับ แม้แต่แท่งนี้ก็ตาม มันก็มาหยุดตรงนี้นะครับ ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไปอีกสวิงนี้ เนี่ยราคามันก็มาหยุดตรงนี้ครับ ขยับขึ้นไปอีกเห็นไหมครับ สวิงนี้กับสวิงนี้ พอดีกันเลย นี่คือเราต้อง train สายตาของเราให้เห็นนะครับ channel เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเหมือนกัน แต่ถ้า ถ้าเราเห็น channel เมื่อไหร่นะครับ เมื่อนั้นแหละ เราจะเจอ เราจะเจอของดีครับ แต่เราต้อง train สายตาเราก่อนให้เห็นนะครับ เพราะบางครั้งถ้าเราเห็น channel เนี่ย สมมติผมใช้อันนี้ นี่คือ trend line ปกติถูกไหม นี่คือ trend line ปกติ จะเห็นได้ว่าราคามันเบรกขึ้นไป เห็นไหมครับ ถ้าเป็นคนอื่นใช้ trend line ในการเทรดนะ ก็เข้า long ตรงนี้ใช่ไหมครับ กะว่ามันจะขึ้นไป แต่เปล่าครับ มันกลับ กลับลงมา stop เนี่ย stop out ออกมาแล้วครับเนี่ยแถวๆนี้ นั่นคือสาเหตุที่ราคามันเหวี่ยงลงหน่อยนึงใช่ไหมครับ ซึ่ง เท่าที่เห็นเนี่ย ราคามันอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ เพราะฉะนั้น Channel ขาขึ้นเนี่ย ก็จะ work มากที่สุด นะครับ ขอให้หาให้เจอครับ อันนี้คือสิ่งที่สอนกันไม่ได้นะครับ <laughs> บอกก่อน มันยังมีสิ่งที่สอนสอนกันไม่ได้อีก หลายอย่างครับในการเทรด ต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ เราต้อง train train ตัวเราเองเนี่ยนะครับ ให้เห็นบางอย่าง ที่คนอื่นมองไม่เห็น แต่ตลาดเนี่ย เขาบอกเราตลอดแล้วครับ ว่าเขาจะทำอะไร อยู่ที่ว่าเราเห็นหรือไม่เห็น นะครับ ติดตรงนี้นิดนึงครับ แน่ๆอยู่แล้วล่ะ อยู่ที่ว่าจะผ่านไปยากเปล่า คือ resistance กับ support เนี่ยนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ย มีคนเถียงกันเยอะครับว่า จะใช้แบบเป็น horizontal line แบบนี้ แบบนี้ หรือจะใช้เป็น trend line นะครับ ตอบเลยครับ work ทั้งสองอย่าง เพียงแต่ว่า horizontal line นั้น work ก็ต่อเมื่อต้องทำเป็นโซนนะครับ แบบนี้ เนี่ย โซนแบบนี้ครับ ที่ผมขีดไว้เนี่ย สี สีเขียวเนี่ย โซนแบบเนี้ย เพราะว่ามันไม่มีทาง exactly ได้เลยครับ ใช้ร่วมกันครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง แนวนอนก็ใช้เป็นโซนแบบนี้ครับ หรือ ใช้เป็นโซนแล้วก็ถ้าใครไม่มี Market profile เอ่อ Volume profile นะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอ บอกการหา Market Structure โดยที่ ไม่ใช้ Volume profile ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวตอนนั้นค่อยค่อยค่อยคุยกันก็ได้ครับ <laughs> ขี้เกียจเล่าตอนนี้ เดี๋ยวยาวตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว ผมก็ง่วงๆแล้วแหละ แต่มันต้องอยู่ คิดว่านะครับ ก่อนที่ตลาดจะปิดเนี่ย มีลุ้นขึ้นไปถึงขึ้นไป test new high ครับ แต่ไม่เบรกหรอก เพราะว่า NASDAQ Russell Dow Jones ไม่ได้ขึ้นมาครับ พอ broad market ไม่ได้ทำงานพร้อมกันเนี่ย เนี่ยครับ ราคามันจะแบบเอื่อยมาก มันจะวิ่งช้านะครับ เพราะอย่าลืมว่า E-mini อี เอส เนี่ย E-mini Future เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันก็คือ Index เหมือนกันนะครับ มันไม่ใช่สต็อกนะ นาที เร็วๆ สองติ๊ก เออ จบจบกันไปสักที target ที่สองดันไม่ขึ้นนะครับ เท่าไหร่แล้วนะ จำไม่ได้ละ รีวิวคร่าวๆนะครับ หนึ่งสองสาม รีวิวแป๊บๆ เริ่มจากตรงนี้ เราเห็นแล้ว ว่าตลาด Intermediate เนี่ย เราเทรดอยู่ใน Balancing Area อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในกรอบเนี่ย เพราะฉะนั้น Balancing Area ถ้าเทรดเมื่อไหร่เจอ Balancing นะครับ ราคาขึ้นไปเทรดลง ราคาลงมาเทรดขึ้น แค่นั้นครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำ New High อยู่ตรงนี้นะครับ การที่ราคาจะขึ้นไป New High อีกรอบหนึ่งแล้ววิ่งเนี่ย จำเป็นว่า Broad Market ตลาดโดยรวม เราต้องดู NASDAQ เราต้องดู Dow Jones เราต้องดู Russell นะครับ จะไม่เหมือนตลาดไทยที่มีแต่เซ็ตอย่างเดียว Broad Market ต้องทำงานร่วมกัน ถึงจะมีพลังพอในการ break zone นะครับ ในการทำ new high new low อะไรก็ตาม ต้องร่วมมือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว balancing อย่างนี้ ลงมาเทรดขึ้น ขึ้นไปเทรดลงมา แล้วนี้ก็ผมก็ทำโซนไว้นะครับว่าโอเค ถ้าราคาลงมาลงมาที่ไหน ถ้าขึ้นไปจะต้องมีปฏิกิริยาที่ไหนนะครับ ก็ประมาณนั้นก็ปรากฏว่าราคาเปิดมา ตลาด อาร์ ที เอส เปิดมา Split นี่นะครับ เปิดตรงนี้ เทรดติดโซนนี้ครับ ไม่มีพลังขึ้นไปแล้วครับ ต้องกลับมารับ buyer ก่อน เพราะ responsive buyer รออยู่ตรงนี้ครับ รออยู่ที่โซนนี้นะครับ พอราคาลงมาปั๊บ จะเห็นว่าแท่งนี้น่ากลัวมาก นี่ไง เผลอๆจะขึ้นไป new high ครับเนี่ย ลงมาปุ๊บแท่งนี้น่ากลัวมาก แต่ผมบอกแล้วครับ วิธีเทรดผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่น คือถ้าวิเคราะห์แล้วมั่นใจว่าโซนอยู่ตรงนี้เอาอยู่เนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเอาไม่อยู่ผมก็ต้องเข้าครับ เพราะมันเป็น trade setup แบบบังคับ พอเข้าไปพอลงมาปุ๊บ test กลับขึ้นไปสาม tick ผมก็เข้าเลยนะครับ ก็ปรากฏว่า target แรกคือประมาณสองต่อหนึ่ง ก็ fill ที่ สิบเก้า tick นะครับ จากนั้นราคากลับขึ้นมา test ที่โซนนี้ แล้วก็ลงมา test วี วับ จากนั้นก็ราคาก็หลุดขึ้นไปครับ ก็อาจจะเนี่ยสุดขอบโซนนี้ครับ จากนั้นก็อาจจะลงมานิดนึงแล้วก็ balancing จนตกตลาดนะครับ โอเค วันนี้ก็จบแล้วครับประมาณนี้ ขอบคุณครับ